สวัสดีครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้มายิงปลาเด้ มื้อนี้มายิงปลา มื้อแลงจั่งสิไปยิงหนู มื้อนี้มายิงปลา เขาเจ้าว่ามันขึ้นดีท่านนี่ นี่ต้นบักเดื่อนี่ เห็นบ่ ต้นบักเดื่อ น้ำคือบ่เลิกดอก น้ำประมาณเพียงแอวนี่น่ะ แล้วมื้อนี้เห็นบ่ มีต้นบักเดื่อสองต้น แต่ว่าต้นนี้ มีต้นนี้แหละเป็นตาขึ้น ต้นนี้เป็นตาขึ้นอยู่นี่ นี่ต้นนี้ เพราะมันมีป่องอยู่ เขาว่ามันขึ้นดีอยู่ แต่ว่าพุ้น เขาไปนั่งอยู่ง่า <laughs> นั่งอยู่ง่า เขานั่งอยู่ง่า เดี๋ยวสิขึ้นเบิ่ง ขึ้นเบิ่งจักชั่วโมงครับ ขึ้นเบิ่งจักชั่วโมง ขึ้นเบิ่งจักชั่วโมง มันสิมาบ่ เพราะว่ามันบังลมพอดี บังลมดีเลยอยู่นี่ บังลมดีเลย เอาขึ้นเบิ่งจักชั่วโมง เอาพากันไปขึ้นครับ มันสิหมาน มันสิหมานบ่มื้อนี้ สิหมานบ่ มันสิหมานบ่ ให้ไม้ครับ มื้อนี้มาเบิ่งปลาค่อน้อย สิได้ไปมาป่นจักโตบ่ มาเบิ่งปลาค่อน้อยมื้อนี้ ย้ายหมายแล้ว นี่สิมาเบิ่งปลาค่อน้อย เบิ่งสิขึ้น แล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว <laughs> โตบ่ใหญ่ดอก โตเท่าฝ่ามือนี่ล่ะ ขึ้นมาแล้ว นั่งครึ่งชั่วโมงจั่งเห็นขึ้นมานี่ เดี๋ยวสินั่งฮอด 4 โมงมันสิขึ้นบ่ แล้วก็คันบ่เห็นตัวใหญ่ๆ ก็มื้อกลับเลย ก็คือว่า คันบ่เห็นขึ้นมาอีกก็คือถือว่าแห้วมื้อนี้ นี่แหละ สิบ่ยิงดอก เทื่อมีตัวใหญ่ขึ้น นี่ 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 อยู่ซื่อปลายผาไม้ สิบ่ยิง สิบ่ยิงเทื่อ สิบ่ยิงเทื่อ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตัวขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตัวกำลังพอดีป่นนี่ล่ะ บ่ใหญ่ปานใดดอก สิลองยิงเบิ่ง ติดเซฟ เดี๋ยวปลดเซฟก่อน ปลดเซฟ ปลดเซฟ เดี๋ยวสิลองยิงเบิ่ง ถืกบ่ <laughs> โอ้ย ส่งบ่ถืกเลยพี่น้อง มันตัวน้อยเนาะ ตัวใหญ่ถืก ถืกครับ ถืก ถืกอยู่ ถืกอยู่ ถืกอยู่เนี่ย ถืกอยู่ ถืกอยู่ นี่ ถืกอยู่ ถืกอยู่ ใส่ป่น <laughs> ใส่ป่น ใส่ป่น ถืกอยู่ เออ ถืกอยู่ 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 ใส่ป่น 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 ใส่ป่นพี่น้อง ใส่ป่น ถืกอยู่นี่ ถืกอยู่พี่น้อง ได้อยู่นี่ ใส่ป่น
ปลาหยัง
<laughs> ปลาค่อน้อย <laughs> มึงเนี่ย
ตัวน้อยมันยังถืกอยู่
ตัวใหญ่บ่ขึ้น ค่อน้อย ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย
ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย
<laughs>
มีแต่หาง
เออ
พ่อใหญ่